ก่อนเริ่มใช้งานนาฬิกาวัดความดัน PureHealth AR-WO-SO Air Pump เราจะต้องทำการเชื่อมต่อนาฬิกากับแอปพลิเคชันเสียก่อน เพื่อใช้สำหรับการตั้งค่าต่างๆ เช่น เวลา ข้อมูลส่วนตัว รวมทั้งยังสามารถเก็บข้อมูลที่วัดไว้ดูในแอปพลิเคชันอีกด้วย เข้าสู่หน้าปัดนาฬิกา จากนั้นให้ปัดลงจะแสดงหน้าจอสำหรับการตั้งค่าให้เลือกเกี่ยวกับ เพื่อดูหมายเลขเครื่อง โดยให้จำเฉพาะ 4 ตัวท้ายก็เพียงพอสำหรับเครื่องที่ทดสอบจะเป็น B7CB ขั้นตอนต่อมาคือไปที่โทรศัพท์มือถือทำการเปิดสัญญาณบลูทูธให้เรียบร้อย จากนั้นไปที่ Play Store หรือ App Store ค้นหาแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Smart Health ซึ่งจะเป็นไอคอนสีเขียว มีคนกำลังวิ่งอยู่ด้านใน กดติดตั้งให้เรียบร้อย เนื่องจากว่าขั้นตอนการเชื่อมต่อระหว่าง Android และ iOS แตกต่างกัน เราจะเริ่มแนะนำการเชื่อมต่อบน Android ก่อน หากท่านใช้ iOS สามารถข้ามได้ไปดูที่นาที เมื่อเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาครั้งแรก ระบบจะให้เราเข้าสู่ระบบหรือลงทะเบียน ในขั้นนี้ให้กดข้ามที่อยู่มุมบนด้านขวาไปก่อน จากนั้นจะมีหน้าต่างแจ้งว่าจะมีสัญลักษณ์แจ้งสถานะการทำงานของแอปพลิเคชันให้กดฉันเข้าใจ แอปพลิเคชันจะนำเราไปสู่ที่หน้าแดชบอร์ดสุขภาพที่แถบด้านล่างให้เลือกตั้งค่า แล้วกดที่เมนูสถานะอุปกรณ์ แอปพลิเคชันจะขออนุญาตการเข้าถึงตำแหน่งของโทรศัพท์ เพื่อใช้จับคู่กับนาฬิกา ให้เลือกในขณะที่ใช้แอปนี้ จากนั้นจะเข้าสู่หน้ารายการนาฬิกาที่สามารถเชื่อมต่อได้ หากไม่แสดงให้กดปุ่มค้นหารูปแว่นขยายที่มุมบนด้านขวา เมื่อแสดงรายการอุปกรณ์แล้ว ให้หาหมายเลขเครื่อง 4 ตัวท้าย ที่ตรงกับนาฬิกาในขั้นตอนแรก แล้วแตะที่อุปกรณ์นั้น ระบบจะทำการจับคู่นาฬิกากับโทรศัพท์ให้อัตโนมัติ เมื่อจับคู่สำเร็จจะสังเกตได้ว่าเวลาได้ถูกเปลี่ยนเป็นปัจจุบันแล้ว และมีการขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ได้แก่ สมุดโทรศัพท์ ข้อมูลการโทร ข้อความ SMS และสื่อบนเครื่องให้กดอนุญาตให้หมด จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอของข้อมูลผู้ใช้ ให้กรอกข้อมูลต่างๆ ลงไปตามความจริง โดยเฉพาะสีผิว เพราะจะมีผลต่อการปล่อยความเข้มของเซ็นเซอร์ใต้นาฬิกา โดยคนไทยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ระดับ 3 และ 4 เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้ว ให้กดบันทึกที่มุมบนด้านขวา ถือว่าการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกับนาฬิกาเป็นอันเสร็จสิ้น แต่สำหรับระบบ Android จะมีการเปิดการตั้งค่าแจ้งเตือนก่อน โดยเลือกตั้งค่าที่แถบด้านล่าง จากนั้นเลือกสถานะอุปกรณ์ แล้วแตะที่เมนูการแจ้งเตือน โดยเมื่อกดเข้ามาเป็นครั้งแรก ระบบจะพาเราไปที่การแจ้งเตือนของแอปพลิเคชันต่างๆ ในโทรศัพท์ ให้หาแอปพลิเคชัน Smart Health เมื่อแตะเข้าไปจะมีหน้าต่างแสดง ให้แตะปุ่มที่อยู่หลัง อนุญาตเข้าถึงการแจ้งเตือน และกดอนุญาต จากนั้นกดย้อนกลับไป 2 ครั้ง เพื่อกลับมาที่หน้าการตั้งค่า ถือเป็นการเสร็จสิ้นการตั้งค่าการแจ้งเตือนสำหรับ Android เมื่อเข้าสู่เมนูการแจ้งเตือนอีกครั้ง ระบบจะขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลการโทร ให้กดอนุญาต จากนั้นจะปรากฏแอปพลิเคชันต่างๆ ที่สามารถแจ้งเตือนได้ ผู้ใช้สามารถเลือกได้ว่าต้องการให้แอปพลิเคชันใดบ้าง ที่แจ้งเตือนไปยังนาฬิกา โดยเลือกเปิด ปิดได้จากสวิตช์ที่อยู่ด้านขวาของจอโทรศัพท์ ต่อไปจะเป็นการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันสำหรับระบบ iOS เมื่อเข้าสู่แอปพลิเคชัน จะมีการขออนุญาตเข้าถึงกิจกรรมต่างๆ ให้กดอนุญาต จากนั้นมีการขออนุญาตในการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันผ่านบลูทูธให้กดตกลง จากนั้นทำการอนุญาตเข้าถึงข้อมูลสุขภาพต่างๆ โดยแตะที่เปิดใช้ทั้งหมด แล้วแตะที่อนุญาต บริเวณมุมขวาด้านบน ระบบจะให้ทำการเข้าสู่ระบบ ในขั้นตอนนี้ให้กดข้าม บริเวณมุมขวาด้านบนไปก่อน แอปพลิเคชันจะเข้าสู่หน้าแดชบอร์ดสุขภาพ ให้เลือกแถบตั้งค่า บริเวณขอบจอด้านล่าง แล้วเลือกเมนูเชื่อมต่อแล้ว แอปพลิเคชันจะทำการค้นหานาฬิกาที่สามารถเชื่อมต่อได้ หากไม่พบนาฬิกาให้แตะค้างแล้วลากลงมา เพื่อค้นหานาฬิกาใหม่อีกครั้ง หากพบนาฬิกาแล้ว ให้เลือกนาฬิกาที่มีรหัส 4 ตัวท้าย เหมือนกับที่พบในนาฬิกา ระบบจะทำการเชื่อมต่อให้ทันที เสร็จแล้วระบบจะขออนุญาตจับคู่นาฬิกากับโทรศัพท์ ให้เลือกจับคู่ หากรอสักครู่จะปรากฏหน้าต่างขออนุญาต เข้าถึงการแจ้งเตือน ให้เลือกอนุญาต จากนั้นทำการตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อย โดยเฉพาะสีผิว ซึ่งมีผลต่อการปล่อยแสงที่เซ็นเซอร์ใต้นาฬิกา โดยส่วนใหญ่ คนไทยจะมีสีผิวอยู่ในระดับ 3 และ 4 กดบันทึกข้อมูลส่วนตัว ระบบจะเข้าสู่หน้าแดชบอร์ดสุขภาพอีกครั้ง ถือเป็นการเสร็จสิ้นการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันในระบบ iOS